สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมดิ่งเพชรยนต์นะครับ มีรถ 1 คันนะครับ ก็เป็นตัว Toyota นะครับ Altis 1.6G คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ เป็นรถมือเดียวครบสัญญาเช่านะครับ ได้เป็นสีดำคันเดียวนะล็อตนี้นะฮะมีเหลือมาแค่คันเดียวนะครับ สนใจเนี่ยติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะ ผมจะพาดูรอบคันนะครับว่าสวยใสคุ้มค่าคุ้มราคากับที่ต้องซื้อหรือเปล่านะ รับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะฮะนะครับ ไม่มีตัดต่อโครงสร้างนะ ไม่เคยติดแก๊สนะครับนะฮะเอกสารชัดเจนรถมือเดียวนะครับ เข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์โตโยต้าประจำต่อเนื่องนะครับ ลูกค้านะฮะได้สีบางเดิมรอบคันเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเรามาชมตัวสภาพรถกันเลยดีกว่านะอันนี้ให้ชมรอบคันกันไปคร่าวๆแล้วเนาะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าสวยใสยังไงกันบ้างนะครับ นี่ฮะฉ่ำๆเลยนะครับ สีดำนะล็อตนี้มาเนี่ย10กว่าคันนะหลุดสีดำมาคันเดียวนะฮะ ในร้านทั้งร้านตอนนี้เนี่ยนะครับมีแต่สีบรอนซ์เงินนะฮะสีดำเหลือ1คันนะครับ สีขาว1คันนะครับอ่ะเรามาชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่แจ้งไปนะฮะได้แท้เดิมนะฮะนี่ฮะโคมไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะครับโคมไฟหน้าเนี่ยแทบไม่มีริ้วรอยของร่องรอยสะเก็ดหินนะครับ ตัวฝากระโปรงเห็นไหมนะครับเงาเงาฉ่ำๆสีบางเดิมนะครับ ไม่ต้องเก็บงานสีอะไรแล้วนะครับ ชายกันชนนะไม่มีครูดไม่มีเบียดนะฮะ สภาพบางเดิมรอบคันนะกระจังหน้าเนี่ยเขาเป็นตัวโครเมียมนะครับคาดยาวมาเลยนะครับ จากซ้ายมาขวานะครับโคมไฟหน้าแท้เดิมทั้งซ้ายและขวานะครับนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ ดูห้องเครื่องไปพร้อมกัน อ้าวยังอยู่ที่คันเดิมนะครับนะเรามาดูสภาพตัวห้องเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะฮะสภาพห้องเครื่องโดยรวมนะฮะนี่ฮะสะอาดสะอ้านนะครับ ฝากระโปรงนะอ่ะขออนุญาตเริ่มที่ฝากระโปรงนะเริ่มที่น็อตแก้มก่อนแล้วกันนะครับน็อตแก้มไม่มีน็อตขยับนะครับนี่ฮะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับนี่ฮะเดิมๆนะครับ ตัวยางอยู่ครบนะครับซีลอ่อนนะครับนี่ฮะจิกนุ่มๆแบบนี้นะ นี่ฮะ นะครับตัวกิ๊บ อยู่ครบนะนี่สติ๊กเกอร์ใสนะครับสติ๊กเกอร์กันรอยนะครับ อยู่ครบนะแผ่น กันน้ำฝนนะครับ อยู่ครบนะ ช่องรูพรมต่างๆนะครับกลมสวยนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ตัวฉนวนกันความร้อนนะแผ่นกันความร้อนนะครับ ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะครับสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์อยู่ครบนะครับนะหัวน็อตแท้เดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะ นี่พาชมอย่างนี้นะ ตัวเบ้าโช้คนะครับนี่ฮะ โคมไฟหน้าแท้เดิมนะครับ เนี่ยฮะไทโกอิโตะนะครับ มีมาให้เสร็จสรรพตัวคันนะครับ สภาพตัวรถนะครับ สวยบางเดิมรอบคันลูกค้านะครับ คันนี้รถปี 2019 นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 เท่านั้นนะครับ รายได้ขอ 15,000 ขึ้นไปนะฮะออกคนเดียวได้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับสำหรับ Toyota Altis นะฮะนะก็อยู่ประมาณ 16 กิโลลิตร 17 นะยิ่งต่างจังหวัดไกลๆนะฮะรถลอยตัวแล้วเนี่ยประหยัดน้ำมันกว่าเดิมอีกนะครับนี่ฮะตัวหม้อหนงหม้อน้ำนะครับ ไม่มีผุนะครับไม่มีลมไม่มีเอียงนะครับ ตัวกรอยู่ดีนะครับ ตัวเกียร์นะครับ ให้ชมรอบคันนะ ตัวคานล่างนะครับเห็นไหมไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ไม่มีสนิมนะฮะนี่ครับตัวคานล่างอ่ะนี่ครับ ตัวเครื่องนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะฮะสายยางไม่มีของเหลวรั่วซึมนะครับ สายไฟไม่มีร่องรอยของหนูกัดแทะนะครับ ได้บางเดิมรอบคันนะอ่ะไปกันต่อนะครับ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะขอบ 16 นะครับ ยางอย่างที่แจ้งไปนะ เป็นกลางปี 23 นะฮะดอกยางหนาๆเหลือๆอย่างนี้เลยนะเนี่ยฮะรถยังไม่ได้ทำความสะอาดสปาเต็มร้อยนะฮะนี่ก็จะมีคราบดินนะครับ ได้บางเดิมรอบคันนะล้อไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ด้านแก้มข้างเนี่ยมีตัวสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์นะครับ VVTi มาเสร็จสรรพนะเงาเงาช้ำๆแบบนี้นะครับ หูกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยว LED นะครับ ข้างหูกระจกมีมาให้เสร็จสรรพนะ คิ้วขอบประตูนะครับ เสริมหล่อด้วยโครเมียมนะฮะลากยาวไปเลยนะครับนี่ฮะอ่ะไปกันต่อนะ มือเปิดนะครับเป็นสีเดียวตัวรถนะ มีแถบโครเมียมมาให้นะนี่ครับแผงประตูนะครับ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับพนักเท้าแขนนะบุนวมหุ้มหนังมาให้เสร็จสรรพนะครับนี่พลาสติกยังไม่เอาออกเลยนะครับ แผงประตูเดิมนะครับ ไม่มีผุนะครับนะนี่ฮะรอบคันนะครับน็อตไม่มีขยับนะซอกน็อตนะครับ เดิมๆนะฮะรถมือเดียวนะลูกค้านะครับ เป็นรถครบสัญญาเช่านะครับ เป็นรถครบสัญญาเช่านะครับ เข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ประจำต่อเนื่องนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะชัดไหมนะฮะเนี่ยแผ่นเพจนะอยู่ข้างประตูนะครับนี่ตรงปีตรงรุ่นนะฮะ2019นะครับ แผ่นเพจไม่คดไม่งอไม่พับนะครับ สวยๆกริบๆแบบนี้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 นะครับอ่ะสภาพภายในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นสีครีมนะ สีครีมนะครับ คุมโทน two-tone มาให้นะครับสะอาดสะอ้านนะครับ คอนโซลนะครับ ไม่ได้มีริ้วรอยนะครับ ไม่เป็นที่เก็บเอกสารนะครับ ต่อนะครับแผงประตูหลังนะ นี่ฮะ สภาพบางเดิมลูกค้าได้ไปใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะรถต้นปี 19 นะฮะ ปี 19 เนี่ยเขาจะมี2โฉมนะเป็นโฉมโฉมนี้เขาเรียกว่าโฉม minor change นะแล้วอีกโฉมหนึ่งโฉมใหม่เขาเรียกว่าNew Altis นะฮะ นี่ฮะชายบันไดนะฮะ ไม่มีร่องรอยของ รองเท้านะขีดข่วนเนาะนะครับเนี่ยบุนวมหุ้มหนังนะครับพนักเท้าเขียนมาทุกบานทุกประตูนะฮะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะใช้งานน้อยนะครับเบาะแถวหลังนะครับนี่ฮะ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับไม่เปื้อนนะครับนี่หัวมงหัวหมอนนะฮะ มียับประมาณตรงนี้นะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะครับไม่ปิไม่แตกนะครับ ล้อแม็กอลอยอย่างที่แจ้งไปนะฮะไม่มีคูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวกันชนนะครับด้านท้ายนะครับมาชมพร้อมกันก่อนนะ ไฟท้าย LED มาให้เสร็จสับนะฮะ ทำไมมันไม่โฟกัส โอเคนะครับ นี่ฮะสีบางเดิมนะเงาเงาฉ่ำๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไล่ตั้งแต่หลังคาเลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับรถไม่จอดตากแดดนะครับ ไม่มีสีลอกล่อนนะครับ ไม่มีขี้นกไม่มียางไม้นะครับ นี่ดูตัว แผ่นนะครับแผ่นยางน้ำฝนนะจอดตากแดดนานๆไปเนี่ยซีดแน่นอนนะครับนี่ ดำๆเข้มๆสวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับ ไฟท้ายนะครับโคมไฟท้าย ซ้ายขวาแท้เดิมนะครับรอบคันนะโคมเนียมไม่ลอกไม่ร่อนนะครับเนี่ยโลโก้อันติดอยู่ครบนะครับ นี่ สภาพตัวผมฝาโปร่งท้ายนะครับ น็อตไม่มีขยับนะ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คเห็นไหมเอ่ย ย้อนแสงนิดนึงนะลูกค้านะฮะ นี่หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยการไขการงัดกันเงี้ยนะนี่ฮะโลโก้ของตัว โคมไฟท้ายนะไทยโคอิโตะนะครับโคมปิดฝาท้ายนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ โคมท้ายนะฮะนี่ฮะ ไม่มีแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเนาะการขอบนะนี่ฮะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานคูดเบียดนะครับอ่ะเปิดมานะครับยางอะไหล่ แม่แรงเครื่องมือมีให้อยู่ครบนะครับ นะฮะนี่ยางอะไหล่เห็นเส้นรอบวงไหมเส้นรอบยางไหมนะฮะนี่ยางอะไหล่ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตะพื้นนะครับนี่นะครับสวยๆใสๆแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่ฮะผมไฟท้ายแท้เดิมทุกบานนะรับประกันการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะสีเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้นะรอบคันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ นี่ แม็กนะครับไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะยางเนี่ยกลางปี23นะฮะใช้งานอีกยาวๆเลยนะครับ ดอกเหลือๆหนาๆลึกๆนะภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ว่านะเห็นไหมนะ สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีร่องรอยอักขระนะครับไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ดำนะโอ้โห นี่ฮะ สภาพตัวรถนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 นะครับพี่นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับ 0992602443 นะครับเซลดิ่งนะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับเป็น smart keyless นะฮะนี่ฮะ smart keyless นะครับ อ่ะ ประตูออโต้คนขับนะครับ ล็อกปลดล็อกนะกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะฮะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะ นี่ฮะ เบาะคนขับครับ นี่ครับ ไม่ปิไม่แตกไม่ขาดนะครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะลูกค้า ใช้ว่าจะไม่มีตำหนิเลยนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นี่บอกได้เลยนะบอกเลย ฟิล์มย่น นะบานคนขับ นะฮะ เดี๋ยวบอกโอ้รถมันจะสวยอะไรขนาดนั้นนะครับเป็น push start นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับจอนะครับแท้เดิมโรงงานจอดินนะครับFM AM นะครับCD นะครับแอร์แบบอนาล็อกปรับใช้งานง่ายนะครับ Power Outlet นะครับเกียร์ออโต้นะครับมีโหมด manual ด้วยนะครับขึ้นลงทางชันนะฮะ เนี่ยฮะสภาพตัวรถสวยงามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ดูเอกสารกันหน่อยนะครับ นี่นะครับตรงทะเบียนนะครับ ทะเบียนตรงนะปี 2019 ตรงเนาะนะครับแผ่นเพจตะกี้ก็ให้ดูแล้วเนาะนะครับ นี่ฮะ รถมือเดียวรถครบสัญญาเช่านะครับจากบริษัทนี้นะครับไม่มีชื่อผู้ครอบครองนะครับไม่ได้เป็นรถส่วนบุคคลนะ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ไปดู ตัวเครื่องยนต์พร้อมกันนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะเพราะว่าเป็นรถไซส์กลางนะ เป็นรถไซส์กลางแล้วก็ ราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ย 50% นะฮะ นี่ฮะ เลขไมล์นะครับ 140,000 โลนะก็กำลังดีนะ ใช้ไม่เกิน 30,000 โลนะครับใช้ไม่เกิน 30,000 โล 20,000 กว่าๆนะครับอยู่ใน rate ในพิกัดแต่ข้อดีเขาคือเขาเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์นะครับโตโยต้าต่อเนื่องนะครับไม่มีสะดุดไม่มีขาดนะนี่สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะฮะนิ่งๆเงียบๆแบบนี้นะฮะ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับ ไม่มีไอไม่มีควัน นี่ นิ่งๆนะครับ clean clean สะอาดสะอาดนะอ่ะทวนให้นะครับ Toyota Altis นะครับ 1.6G ปี 2019 นะครับ คันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน7,300นะ ใครหาอยู่นะสีดำทั้งร้านผมเหลือเข้ามาล็อตนี้คันเดียวนะครับ ใครหานะครับ ทักทายกันเข้ามาได้เลย 0992602443 เซลดิ่งนะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับนะทักทายเข้ามาอยากให้โทรมากกว่านะ หรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะ คอมเมนต์บางทีอะตอบไม่ทันนะครับ รถมีคันเดียวเซลล์40 คนนะเราขายออนไลน์กันไปเร็วแน่นอนนะครับพี่นะฮะก็อยากให้โทรดีกว่านะครับ หรือว่าแอดไลน์มาผมตอบทุกคนอยู่แล้วนะ แต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยบางทีมันติดจัดไฟแนนซ์ติดทดลองขับนะครับ ติดถ่ายคลิปนะ ตอบไม่ทันคนอื่นจองไปก่อนนะครับพี่นะฮะก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงนะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าด้วยนะครับ ว่าผมลงคลิปใหม่ให้แล้วเนาะเผื่อมีคันไหนถูกตาต้องใจนะครับ จะได้ทักทายกันเข้ามานะครับ ได้รถไว้ใช้งานนะอันนี้ผมมาถ่ายในสต็อกในโกดังนะฮะมีรถหลากหลายเลยนะฮะโอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ